สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคุณนอนไม่หลับ ก็มีเรื่องเล่าจากคดีฆาตกรรม ปริศนา มาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน ก่อนอื่นรบกวนกด subscribe ให้กับช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง กลิ่นน้ำหอมที่ไม่มีใครเคยซื้อ EP สอง ผู้หญิงในเงากระจก มินตราฟื้นในโรงพยาบาล พร้อมความรู้สึกแปลกแยก เธอมองมือตัวเองแล้วรู้สึกว่า ไม่ใช่ร่างของฉัน เสียงนางพยาบาลทักว่า กลิ่นคุณคุ้นมาก เหมือนคนที่เคยนอนเตียงนี้ มินตรายิ้มเจื่อน ทั้งที่เธอไม่รู้ว่าเคยมาก่อนหรือเปล่า เมื่อกลับถึงห้อง หกศูนย์สาม เธอพบว่าของบางชิ้นจัดตำแหน่งใหม่ มีลิปสติกสีแดงไม่ใช่ของเธอ วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง กระจกสะท้อนรอยลิปเป็นคำว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน และกลิ่นน้ำหอมก็หอมเย็นราวกับพ่นใหม่เมื่อครู่นี้ มินตราเริ่มลืมสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นรหัสผ่าน หรือชื่อเพื่อนสนิท ในกระจกบางครั้ง เธอเห็นตัวเองยิ้มก่อนที่เธอจะคิดยิ้ม เธอพูดกับเงาในกระจกว่า ออกไปจากชีวิตฉัน และเสียงในหัวเธอตอบกลับทันทีว่า แต่เธอให้ฉันเข้ามาแล้ว เธอเริ่มเดินตามเสียงลึกลับในหัวไปยังห้องเก็บของใต้บันไดอพาร์ตเมนต์ ที่นั่นเธอพบกระเป๋าหนังเก่า มีเสื้อผ้าสตรีและรูปถ่ายหญิงสาว ข้างในมีกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนว่า กลิ่นคือทางเชื่อม ด้วยลายมือวัด ด้านหลังรูปถ่ายเขียนว่า ณลิน สองห้าสองสาม เธอเอารูปกลับบ้านและวางไว้ข้างขวดน้ำหอม คืนนั้นเธอฝันเห็นหญิงสาวคนนั้นอีกครั้งในห้องน้ำ หญิงในฝันพูดว่า ฉันอยู่ที่นี่ เพราะเธออยากรู้จักฉัน และมินตราตื่นมาพบว่า ตัวเปียกชุ่ม ทั้งที่นอนไม่ได้ฝันเปียก เธอเริ่มค้นหาชื่อณลิน และเจอบันทึกหายากในคลังหอจดหมายเหตุ หญิงสาวชื่อณลินพัชลี หายตัวไปในปี สอง ห้าสองสาม หลังจากไปซื้อน้ำหอมทำมือ ไม่มีใครพบร่างเธอ แต่ห้องเช่าของเธอมีกลิ่นแรงผิดปกติ ทำบันทึกสุดท้ายในแฟ้มคือ กลิ่นนั้นอยู่แม้ไม่มีขวด ฉากเจ็ด เธอกลับมาบ้านและพบว่ากระจกเงาทุกบานในห้องเปลี่ยนสี เงาสะท้อนเหมือนมองผ่านน้ำ บิดเบียวแต่ยังเห็นเธอชัด เธอถามออกไป นลิน ต้องการอะไร เสียงกระจกแตกร้าวตอบ ร่างกายของฉัน เธอเริ่มพูดสองเสียงเวลาบ่นพึมพำคนเดียว เสียงหนึ่งของเธอ อีกเสียงทุ้มกว่าคล้ายบ่นเศร้า เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกตว่าเธอดูเปลี่ยนไป เหมือนคนละคน แม้กระทั่งชื่อในป้ายโต๊ะทำงาน เปลี่ยนเป็นนอพัชรี โดยไม่มีใครเปลี่ยน คืนหนึ่ง เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น ทั้งที่เธอไม่มีเบอร์บ้าน เสียงปลายสายคือเสียงเธอเองที่บอกว่า ระวัง เธอจะอยู่แทนเธอ โทรศัพท์ตัดไปทันทีพร้อมเสียงกลิ่นน้ำหอมฉีดลอยตาม เธอกรีดร้องและกระจกทั้งห้องก็แตกรอบเดียวกัน เธอเริ่มพกเครื่องบันทึกเสียงไว้กับตัว ขณะเธอนอนหลับ เสียงในเทปคือเสียงเดินวนรอบเตียง และเสียงหญิงพูดว่า หนูยังไม่พร้อมเป็นฉัน เทปหยุดโดยไม่มีใครปิด เธอตัดสินใจไปพบพระอาจารย์ที่วัดแห่งหนึ่ง ท่านเพียงยื่นดอกไม้แห้งให้ และพูดว่า เอาไปวางข้างขวดนั้น เมื่อเธอทำตามในคืนนั้น ขวดน้ำหอมแปรสภาพเป็นของเหลวสีดำ กลิ่นนั้นกลายเป็นเหม็นไหม้ รุนแรงจนเธออาเจียน หญิงในกระจกเปลี่ยนใบหน้าเป็นนลินเต็มตัว นลินพูดว่า หนู พยายามต้าน แต่กลิ่นของฉันอยู่ในทุกลมหายใจของเธอ มินตราหยิบมีดและขู่ว่าจะจบมันคืนนี้ แต่มีดหล่นเองจากมือ เหมือนมีแรงจับไว้ เสียงจากห้องน้ำเรียกชื่อเธอเบาๆ เมื่อเธอเปิดเข้าไป พบอ่างน้ำเต็มไปด้วยกลีบดอกไม้ลอย บนผิวน้ำคือเงาเธอกำลังจมน้ำ แม้เธอยังยืนอยู่ น้ำเริ่มไหลออกมาจากอ่างเอง ทั้งที่ไม่มีท่อเปิด เธอเริ่มเห็นนลินในคนอื่น คนขายของ หญิงในลิฟต์ คนเดินสวน ทุกคนหันมามองเธอด้วยรอยยิ้มที่เหมือนกันเป๊ะ ทุกคนมีกลิ่นเดียวกัน และไม่มีใครจำได้ว่าได้กลิ่นนั้นจากที่ไหน เมื่อเธอจุดไฟเผาขวดน้ำหอมอีกครั้ง กลับไม่มีอะไรไหม้ มีแต่กลิ่นลอยออกมาแรงขึ้นกว่าเดิม พร้อมเสียงผู้หญิงร้อง กระจกบานใหญ่สะท้อนภาพผู้หญิงนับสิบคน ยืนเรียงราย ทุกคนพูดว่า กลิ่นนี้ไม่เคยหายไป เธอลองฝังขวดน้ำหอมไว้ในสวนสาธารณะกลางคืน วันรุ่งขึ้น ขวดนั้นกลับอยู่หัวเตียง พร้อมกลิ่นที่หวานกว่าทุกครั้ง เธอเริ่มไม่ได้กลิ่นของอย่างอื่นเลย แม้แต่ข้าวหรือสบู่ เหมือนจมูกเธอถูกผูกกับกลิ่นเพียงกลิ่นเดียว เธอเริ่มละเมอทุกคืนว่า ขอฉันกลับเข้าไป เสียงบันทึกตอนเธอนอนคือเสียงคนสองคนสนทนา ทั้งสองเสียงคือเธอ เธอเริ่มเขียนบันทึกโดยไม่รู้ตัวเป็นลายมือของนลิน เนื้อหาคือการบอกลาโลกเดิม และต้อนรับร่างใหม่ เธอไปหาหมอจิตเวชด้วยความสิ้นหวัง หมอให้เธอทดสอบเขียนชื่อ เธอเขียนคำว่านลินโดยไม่รู้ตัว หมอบอกว่าเธออาจมีการรับรู้ตนเองแยกออก แต่เธอรู้ในใจว่าไม่ใช่ความผิดปกติ มันคือการเข้าครอบครอง เธอเตรียมเดินทางออกจากเมือง หวังทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แต่ที่สถานีเธอเห็นโปสเตอร์โฆษณาน้ำหอมใหม่ รูปของเธอในชุดคล้ายปี สองห้าสองสาม กลิ่นจากโปสเตอร์โชยออกมาจริงๆ และเธอรู้แล้วว่าไม่มีทางหนีจากกลิ่นนี้ เธอกลับมาห้อง หกศูนย์สาม อย่างสิ้นหวัง ขวดน้ำหอมเปิดฝาไว้ พร้อมแสงสีทองลอยวนรอบห้อง เธอเดินเข้าไปในแสงนั้นโดยไม่รู้ตัว และเสียงนลินกระซิบครั้งสุดท้ายว่า ถึงตาหนู เป็นฉันสักที ติดตามตอนต่อไปได้ใน อี พี หน้าทาง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น แล้วกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ